ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราแกะตัว ฟองน้ำตัวนี้ไปล้างนะครับ ก็วิธีล้างก็ล้างน้ำเปล่าครับ ล้างไปเรื่อยๆจนกว่า ตัว หมึก มันจะออกหมดนะครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะ ก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะ สักประมาณแดดสองแดดนะครับ แล้วก็นำมาประกอบใส่ถาดตัวนี้ให้เหมือนเดิมเนาะ วิธีประกอบก็เล็กใส่ก่อนนะครับ แล้วก็อันยาวสั้นนะครับ มันจะมี นี่นะ ก้อนยาวที่สุด แล้วก็มีอันเล็ก นะครับ อันนี้มันจะหลวมๆหน่อย เพราะว่า มันยังไม่ฟูขึ้นมานะครับ ก็ตามนี้แล้วก็มาใส่ได้เลยเนาะ วิธีใส่ก็ไม่ไม่ยากนะครับ เหมือนเดิม นะครับ นะพอดันเข้าไปได้ปุ๊บนะครับ พอดันเข้าไปได้ปุ๊บเนี่ยดันมาทางฝั่งซ้ายมือนะครับ เพื่อ เพื่อรูน็อตมันจะได้ตรงแล้วมันก็จะล็อกนะครับ แล้วก็ ล็อกน็อตเลย ก็เพื่อนๆก็สามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ วิธีนี้ก็ไม่ยาก เนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ แอล คิว ตัวนี้ แอล คิว เออไม่ใช่ แอล คิว ดิ Epson แอล หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็อายุประมาณปีกว่าๆแล้ว ก็พิมพ์มาเป็นน่าจะสัก หนึ่งหมื่น แผ่นได้แล้วนะครับ ก็ วิธีดูแลรักษามันก็มีการ พิมพ์บ่อยๆนะครับ แล้วก็ ล้างตัวผ้าซับน้ำหมึกตัวนี้ออกนะ ไม่มีอะไรครับ ทนครับ รุ่นนี้ ใช้งานยาวๆนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไร ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ช่องใหม่ เดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอต่างๆที่เกี่ยวกับงานซ่อมหรือเกี่ยวกับ Computer อะไรที่น่าสนใจนะครับ เรา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด Subscribe ด้วยติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ